ครับ สวัสดีพี่ๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ได้ ไปยัง ไปเลยค่ะ
ครับ
อ่ะ ตามค่ะวันนี้มาทำงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ วันนี้ก็จริงๆขอบคุณ Central Group Women Cancer นะครับ เพราะว่า เอ่อด้วยส่วนตัวแล้ว ผมไม่รู้เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนก่อนหน้าก็เพิ่งแบบวุ่นๆเข้าโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของ <laughs> ก็กำลังเรื่องมะเร็งเหมือนกันครับ พอดีคุณพ่อก็เป็นขั้นศูนย์อะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้ก็เลยแบบเราก็เลยแบบ เออ มันมันมันวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเวลาที่ที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ย ก็เลยพอพี่ๆเขาติดต่อมาก็เลยแบบโอ้ยยินดีครับ อยากอยากอยากจะ มันมีแรงผลักมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยครับ
งั้นฝากกิจกรรมดีๆ
ใช่ครับ ก็เอ่อกิจกรรมนี้นะครับผมสำหรับนี่เลยครับ Women Cancer กับ Central Group นะครับ ก็อยากให้อยากให้ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญเรื่องของการใส่ใจที่จะตรวจดูแลสุขภาพคนในครอบครัวอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมว่าจริงๆแล้ว เอ่อมันมีช่วงระยะเวลามีช่วงอายุที่เราแบบควรจะใส่ใจเรื่องนี้ โดยเฉพาะกับผู้หญิงอะไรเงี้ยครับผมว่า มันเป็นแทบจะเป็นแบบ ประเด็นปัญหาหลักๆ เป็นได้แทบทุกคนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ใจมากขึ้นอีกนิดนึงเรารักษาได้ทันเนี่ย มะเร็งมันหายได้ครับ มันสามารถหายได้แบบหายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพียงแค่ว่าเราต้องหมั่นที่จะ สังเกตอะ สังเกตดูอาการดูร่างกายตัวเองดูดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองครับอะไรเงี้ยอ่าถ้าอย่างประสบการณ์จริงๆแล้วผมจะรู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าการทำอะไรทั้งสิ้นคือเรื่องของอาหารการกินอะไรเงี้ยหรือว่าการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยมัน มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ในการรักษาด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับอย่างอย่างที่คุณพ่อเป็นคุณพ่อก็แบบดูแลควบคุมเรื่องของอาหารแล้วแบบ มันหายเลยครับมัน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 ช่วยทางการแพทย์ได้เยอะมากครับ
อัปเดตถามของคุณพ่อนิดนึงบอกว่าเป็นค่อนข้างสูงคือเป็นอะไรยังไง
ครับ เป็นขั้นสูงนี่เป็นเอ่อมะเร็งลำไส้ครับแต่ไปแต่คือ แบบ เพิ่งเริ่มแบบยังติดลบอยู่ครับแต่ว่ามันมันมันเริ่มมีเอ่อมีเชื้อมะเร็งแล้วนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราสามารถรักษาได้ทันตัดแบบก้อนเนื้อออกไปทันอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ยังไม่ได้แบบว่า เติบโตอะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็ตอนนี้ก็แต่ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับประมาณ ประมาณสองเดือนสามเดือนครับกว่าจะกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แสดงว่าเพิ่งเป็นระยะแรกระยะหนึ่ง
ยังไม่ถึงหนึ่งเลยครับ
อ๋อยังไม่เริ่ม
ยังขั้นศูนย์อยู่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ทราบมานานหรือยังคะ
ทราบมาประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วครับ
จริงๆพอครั้งแรกที่ทราบไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ก็ ก็ก็ก็เป็นกังวลพี่เพราะว่า คุณพ่อเองก็เหมือนจริงๆอ่ะ <laughs> ตลกมาก คุณแม่จะไปตรวจร่างกายพ่อไปด้วยพ่อไปตรวจแจ็คพอตลงพ่อไงผมก็เลยแบบอ่าโอเคถ้างั้นก็ก็ รักษาตามอาการแล้วก็ไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอเก่งด้วยครับพี่หมอเก่งวายโยเพราะว่า เอ่อเป็นเป็นเป็นคนแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นแบบคุณหมอในเครือที่แบบท่านดูแลอยู่อะไรเงี้ยก็เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับจัดการทุกอย่างก็หายขาดละ
แสดงว่าไม่ได้มีอาการอะไร ก่อนหน้านี้เลย
ยังครับ ไม่มีเลยครับเพราะว่าจริงๆมะเร็งลำไส้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำครับเพราะว่า เอ่อเพิ่งก็เพิ่งทราบผมก็เพิ่งทราบว่ามัน คุณหมอจะแนะนำประมาณอายุสามเอ่อ ถ้าถ้าถ้าแบบมีมีมีโอกาสนะครับสามสิบก็ควรไปตรวจแล้วไปตรวจลำไส้ไปส่องกล้องอะไรเงี้ยครับ สี่สิบคือมาตรฐานที่ทุกคนควรจะตรวจลำไส้เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เป็นมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ จากแค่แบบเหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตแล้วมันเกิดมะเร็งแต่มันเกิดขึ้นจาก พันธุกรรมเกิดขึ้นจากเครือญาติเคยเป็นอะไรเงี้ยมันก็มันมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ทุกคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเนี่ยสามสิบก็ควรจะไปตรวจแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมาตรฐานทางการแพทย์ที่เขาแบบแนะนำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วหลังจากว่าปรับปรับยังไงบ้างคะ
ล่าสุดที่ไป
อะไรนะฮะ
การกินที่บอกดูแลยังไงบ้าง
ดูแลยังไงใช่ไหมครับก็จริงๆก็อย่างที่เราเข้าใจเหมือนคนดูแลสุขภาพเรื่องแบบ healthy นี่แหละครับเอ่อ ตัดของมันของทอด กินอาหารที่มันแบบย่อยง่ายที่มันดีต่อลำไส้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ พวกเรื่องของอาหารที่มัน ปรุงแต่งเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทานกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อย่างล่าสุดพอหลังจากผ่าตัดไปแล้วไป
คลีนอ่ะ
check up มาเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อใช่ไหมครับตอนนี้ก็ ปกติแล้วครับหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คือแค่ตัด
เขายังมีวิธีการแนะนำให้คุณพ่อต้องดูแลตัวเองยังไงต่อไปหลัง
ก็ดูแลเรื่องอาหารครับจริงๆแล้วคุณพ่อ พอพอทราบเรื่องเนี้ยก็ ก็แทบจะแบบ เหมือนจะกินมังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบ คลีนมากๆอะไรเงี้ยกิน
ก็คือเปลี่ยนไปเลย
กินสัตว์เล็กใช่กินแค่ปลาทานอาหารที่แบบ ทานข้าวแบบ คือสะอาดนะครับอาหารอาหารต้องสะอาดแล้วก็รสชาติจืดมากๆอะไรเงี้ยครับ
ตัดลำไส้ออกไปเยอะไหมคะ
ซึ่ง ไม่ได้ตัดครับไม่ได้ตัดเลยครับตัดแค่แบบติ่งเนื้อครับ
ก็คือเอาแค่ก้อนเนื้อออกไป
แค่ก้อนเนื้อใช่ครับ
จริงๆคุณหมอบอกไหมครับว่าโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นมันมีกี่เปอร์เซ็นต์
โอกาสโอกาสตอนนี้คือ check up สิบปีครับคือหมายถึงว่า โอกาสที่จะกลับมาเป็นเนี่ยไม่มีแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้อง check up อันนี้มันเป็นมันเข้ามันก็จะเข้าไปสู่ระบบปกติของคนที่ที่ตรวจร่างกายอะไรเงี้ยครับคือถ้าเป็นแบบก่อนหน้าเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในในขั้นที่มันสงสัยอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีตัดตัดออกไปแล้วนะฮะ ก็จะมีมีโอกาสที่จะกลับมาขึ้นใหม่ได้ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในข่ายของการที่เป็นมะเร็งอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าหมดแล้วเนี่ยมันมันเป็นศูนย์ละ ก็เข้าสู่ระบบปกติในการหลังจากที่เราตรวจลำไส้เสร็จเนี่ยสิบปีครับ ลำไส้พอตรวจเสร็จแล้วปลอดภัยสิบปีค่อยมาตรวจอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นในช่วงอายุแบบนี้
ถ้างั้นพี่ถามคือก้อนเนื้อนี่มันมีความน่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งแล้วก้อนเนื้อนั้น
ใช่ครับมันมันเป็น
มันมีความน่าจะเป็น
มัน มันเป็น positive นิดหน่อยครับ
ก็คือมีความเสี่ยงว่าจะเป็นมะเร็งแต่ยังไม่ได้ถึงกับเป็นก้อนมะเร็ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับมันมันมีความเสี่ยงเฉยๆใช่ครับ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งไหมเรือนหอ
อ่าเรือนหอแล้วครับครับครับ
อัปเดตเรือนหอเลยไหม
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าน้ำท่วมอยู่ครับ <laughs> พอดีว่าพายุเข้าแล้วก็อ่าที่ดินตรงนั้นก็ยังยังทำอะไรไม่ได้ต้องรอ รอต้นปีหน้าครับ ครับ
แล้วตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วอะคะ
เขียนแบบอยู่ครับทำแบบแล้วก็แบบดีไซน์อะไรต่างๆคุยกันกับสถาปนิกอยู่ครับ ครับ
แต่พื้นที่ตรงนั้นมันน้ำท่วมเหรอ
มัน มีน้ำขังนิดหน่อยครับพอดีว่ามันเป็นที่ที่ที่เราไปซื้อแบบเป็นแบบจัดสรรหมู่บ้านเหมือนเป็นที่แบ่งแบ่งล็อกหมู่บ้านด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลย มีการถมที่อะไรต่างๆแล้วแบบระบบน้ำมันมันไม่โฟลว์ครับมันก็เลยท่วมนิดหน่อยใช่ครับ
อย่างล่าสุด
ฝนตกหนักด้วย
เพิ่งวันเกิดน้องใช่ไหมคะ
ครับ
มีของขวัญอะไรให้เป็นพิเศษไหม
มีแต่ความรักให้ครับ <laughs> ไม่จริงๆแล้วก็ของขวัญก็ก็มัน ก็มีนิดเล็กน้อยๆครับเป็นเป็นของเล็กๆน้อยๆแหละที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แพงไม่ได้ซื้ออะไรของแพงอะไรให้ครับก็ แล้วก็ ดูแลกันไปครับใช่ครับ
เราก็ดูเป็นคนคลั่งรักมากเลยนะแบบ ชมน้องทุกวันนี่คือความรักของพี่รอยยิ้มของพี่เออ
<laughs> ความสุขครับ
เออ happy ดีเนาะตอนนี้
เขาเขาเขามีเขาเป็นความสุขครับครับ
แล้วเขาข้างรักเราไหมคะ
เขาก็คลั่งรักแต่เขาไม่ค่อยลงในสื่อครับเท่าไหร่ครับ <laughs> อะไรนะ
เขาข้างรักมากใช่ไหมคะ
ใครครับ
ข้างรักเราอ่ะ
ข้างรักผมเหรอ
อืม
เดี๋ยวรอไปถามน้องเองนะ
ส่วนมากเขาหวานออกสื่อไหมคะ
<laughs> น้องไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับ
อืม
คือเขาเป็นคนเล่นโซเชียลน้อยมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มีแต่ผมเล่นอะไรเงี้ยผมถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ก็เลย ก็เป็นนางแบบคนเดียวที่ผมถ่ายเยอะที่สุดก็ก็ก็ลงรูปเขาอะไรเงี้ย
เป็นเรามากกว่าใช่ไหมคะที่หวานออกสื่อ
ก็คงทำนองนั้น <laughs> ครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปรับหลานสนามบิน
ครับ
เล็ก
ครับ